บิ๊กสระแก้วครับ
ครับ
เดี๋ยวไปคุยกับพนักงานที่เขา รับมาเฮ็ดงานโดยที่ว่าบ่บอกเจ้า
ไอ้ที่ช่างกล้องอะนะ
ใช่เขารับเขาทำงานก่อนเลยแล้วก็ไม่บอกพี่ด้วยว่ามาใหม่
ประสบการณ์มีไม่มีไม่รู้
<laughs> ไม่มี
ครับ
เห็นเขาปุ๊บตกหลุมรักเขารับเลย
First impression ว่างั้น
<laughs> เออไม่รู้ว่าจะขายรถได้ไหมเนี่ยมันคือเอามาก่อนคือไม่ได้สัมภาษณ์ว่าเออเขาขายรถเป็นไหมอะไรเป็นไหมก็ไม่ได้ถามเขาเลย
คือแบบ คือ ถือใจเจ้าของเอามาลวด
เออไม่ได้ถามเจ้านายเลยว่าถูกใจกันเองปุ๊บรับเข้ามาก่อนเลย
ไปคุยหน่อยไป
เอาไปคุยหน่อยไปคุยหน่อย
อ่ะ
ขายรถขายลาเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ขายไม่เป็นเน้นหน้าตา นะ
น่ารักอยู่นะคะ
เออ
ได้ ไปเลิกคุยไปเนี่ย แม่มันพอกันเลยว่ะนะ เอาตอนนี้ช่างกล้องมันก็ยิ้มไปถ่ายไปยิ้มไป
เออ
เอาแนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อเซลเมย์นะคะ ฮะ
สั้นเท่าไหร่
เอา ไม่มีสโลแกนค่ะ
โอเคก่อนหน้านี้ทำอะไรมั่งอยู่วงการไหนมาก่อน
เคยอยู่วงการ โรงงานร้านกาแฟแล้วก็มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงมาที่นี่ด้วยเหตุอะไร
อยากได้ตังค์ค่ะ
โอ้โห
เป้าหมายชัดเจน
ชัดเจนอยากได้ตังค์แล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่มีตังค์ให้
ก็เฮียบิ๊กไงคะ
<laughs> กูจะไปต่อยังไงเนี่ย เอาอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเรื่องตังค์มาทำงานได้แน่ๆ
แซวเล่น
มันมีอะไรจุดเด่นตรงไหนที่แบบว่าต้องมาที่นี่
อ๋อ ก็คือตอนแรกที่คิดว่าจะมาที่นี่อะค่ะ ก็มองจากการตลาดของเต็นท์เฮียดีมากๆ เพราะว่าปกติหนูไม่ค่อยเห็นการตลาดเต็นท์รถดีที่สุดเท่าไหร่เวลาขี่รถผ่านก็คือเมินหน้าเมินหน้าหนีเลยค่ะ แล้ว <laughs> หลังๆมาก็คือจะเห็นพวกพี่ๆแล้วก็เฮียอยู่ใน Facebook เยอะขึ้น ไม่รู้มาจากไหนไม่เคยไปติดตามนะคะ ใช่ แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนแบบคุยกับพี่สาวว่าเออเราอยากมาที่นี่นะ แต่หนูก็ยังไม่กล้าตัดสินใจมา
ไอพี่สาวขี้เราเนาะ
ขี้เหลา
พี่สาวขี้เราแม่นบ่
เออคนขี้เหลานะ
นิดนิดนิดเดียวนิดเดียวค่ะนิดเดียว
<laughs> ไอ้นี่คนชงไอ้นี่คนกิน
เฮ็ดงานได้อีกมือแล้วขายได้ไป
ขายได้ค่ะทำมา1 เดือนแล้วค่ะ
อืม
ปล่อยไปกี่คันแล้ว
เดือนที่แล้ว3 คันค่ะ เดือนนี้ก็รอปล่อยเงินสดคันหนึ่งแล้วก็รอสินเชื่ออนุมัติอีก3 คัน
แล้วเป็นไงถือว่า ได้อย่างที่ใจหวังไหม
ได้ค่ะ
อ๋อได้ก็ตั้งใจไว้ว่าจะปล่อยสัก3 คัน 5 คันก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่ว่าจะพยายามให้มันได้มากกว่านี้
เพราะว่ามาเดือนแรกเนาะเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็เดือนนี้ก็อาจจะสะสมไปเพราะว่ามันต้องรอจากอันเก่ามารอผลมารอปล่อยในเดือนนี้
อืม
ใช่
ตั้งเป้าสักกี่คัน
ก็อยากได้สัก10 คันนะคะ
10 คันก็เหลืออีกไม่เยอะนี่เพราะมีในมืออยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วก็มีรอผลอีกแล้วนี่เพิ่งวันที่เท่าไหร่ยังมีเวลาอยู่แล้วนะ
ใช่
อ่ะยังไงก็ มีอะไรจุดเด่น
เอา present present ตัวเอง present เผื่อพี่น้อง
ที่ present ตัวเองหน่อย
FC จะขอซื้อกับคุณน่ะ
เออ
เออ <laughs> พูดโน้มน้าวจิตใจให้ลูกค้า
นู่นมองกล้องมองกล้อง
ที่เขา
พูดหน่อย
สู้คนอื่นเขาได้ไหมเนี่ยคนอื่นเขาจะแบบ present ตัวเองอ่ะ
นะ
เราจะ present ตัวเองไงให้ลูกค้าที่ดูคลิปอยู่มาซื้อกับคุณแค่คนเดียว
จะซื้อจะสู้ผู้เฒ่าหรือพระเอกลิเกของเราได้ยังไง
สู่ผู้สาวเมียห้างหรือว่าสู่หนุ่มรอได้บ่
เออ เออ
ก็ซื้อรถกับหนูนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะปล่อยทิ้งในเรื่องของบริการหลังการขาย หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าค่ะ เราให้คำปรึกษาลูกค้าได้ทุกคนไม่ว่าจะซื้อรถกับเราหรือโทรมาสอบถามอยากคุยกับ เสี่ยบิ๊กเสี่ยเกษม เสี่ยยะ โทรมาเล่นๆโทรมาได้ค่ะ แต่อย่านาน
ปรึกษาปัญหาทางใจหรือว่าทางรถหรือว่าทางครอบครัวอันนี้ก็ได้อยูนบ่
ได้ค่ะอยาก <laughs> โทรมาเยอะ
เดี๋ยวไปเรื่อยเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากได้รถ
อ่า
ทักหาเซลเมย์
อ่า
ถ้าอยากคุยเล่นไม่รู้แล้วอันนั้นไปเคลียร์กันเองนะ
อันนั้นไม่เอา
เอาเดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งจุดประทับใจที่อยู่ที่ดีที่สุดกับคุณบิ๊กมีอะไรที่ทำให้เราประทับใจแล้วก็คิดว่ามันดีอ่ะสักอย่างหนึ่งคิดว่าไปอยู่มาหลายที่แล้วอ่ะเออไป
ผมอ่ะเอางี้ผมแตกต่างจากเจ้านายคนอื่นยังไงเอางี้ดีกว่า
อ่า อยู่นี่ประทับ
ก็
อย่าอวยนะอย่าอวยนะ
ใจไง <laughs> อยู่นี่ประทับใจอะไรอ่ะ
ไม่อวย ชอบความประทับใจของที่นี่ก็คือนายลงมาทำงานกับเราโดยตรงแล้วเขาสามารถรับรู้ปัญหาของเซลล์การตลาดแล้วก็ไฟแนนซ์ทุกๆอย่างของทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือบัญชีนะคะเขาลงมาตรวจงานของเขาเองหมด
อ่า
เวลาเรามีปัญหาอะไรเราปรึกษาเขาเขาสามารถ support แล้วก็แก้ไขปัญหาให้เราได้เลย
อ่า จะบอกว่าเงินออกตรงเวลาว่าซั่นนะ
ใช่ไปเดี๋ยวพูดดีไปเพิ่มเงินเดือนหน่อย
คือ
เพิ่มเงินเดือน
ไปบางทีเงินไม่ค่อยออกตรงเวลา
อ๋อ ของกูพอถึงวันปุ๊บออกปั๊บ
ออกตรงเวลา
มันที่พูดมาทั้งหมดนี่แหละคือข้อดี เอาโอเคสุดท้ายฝากเบอร์
เบอร์โทรนะ
082 ค่ะ 287 2444 ค่ะ
โอ้สีเยอะเท่าไหร่
ชอบสี่
ได้นะ โอ้ติดเลทตลอด เอาโอเคครับใครสนใจนะครับก็เซลเมย์นะครับเซลเมย์ชอบสี
อ่า
นะโอเคฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ